School Beauty Bodyguard ตอนที่หนึ่งร้อยสอง ขอจบการประชุมของวันนี้ไว้ณตรงนี้ มีใครจะเสนออะไรอีกไหมครับ ประธานโทษนะครับ ขอรบกวนเวลาของทุกท่านหน่อย ดูสถานการณ์บริษัทณตอนนี้ ผมมีอะไรจะเสนอให้ทุกคนรับฟังกัน ผมขอเสนอเลือกท่านประธานไหม ท่านประธานครับ ตามกฎหากบริษัทเกิดภาวะไม่มั่นคงขึ้น คณะกรรมการแต่ละท่านสามารถออกเสียงเลือกท่านประธานใหม่ ผมพูดถูกไหมใช่ไหมครับ ใช่ครับ ไม่ผิด แต่ท่านประธานคนใหม่ ก็ต้องผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการทุกท่านนะครับ เรื่องนั้นแน่นอน งั้นคนที่เห็นด้วยต้องเลือกท่านประธานคนใหม่โปรดยกมือขึ้นครับ ฟึบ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  เฮ้อ เสี่ยกวางไปผู้ถือหุ้นอันดับสามของบริษัท เสี่ยกวางไปมันกำลังคิดอะไรอยู่เนี่ย แบบนี้คงต้องจัดรางวัลให้แล้ว เสี่ยกวางไปโดนจีนปังกูเอาไปซะแล้ว งั้นก็ตกลง ยังไงก็ต้องฟังเสียงข้างมากอ่ะเนาะ ผมจะลงตำแหน่งจากประธาน การเลือกประธานคนใหม่จะทำการเลือกเมื่อประชุมครั้งต่อไป แต่ว่าแต่ก่อนที่ท่านประธานคนใหม่จะขึ้นแท่น ผมขอสะสางงานของผมให้เสร็จเสียก่อน <sighs> คุณพ่อครับ ช่วงนี้ยุ่งจัด ไม่ค่อยได้มาเยี่ยมท่านเลย ใครล่ะ ต้องการให้แกมาเยี่ยม มาเมื่อไหร่ก็ทำหน้าอย่างกระตูดลิง ครั้งนี้อะไรอีกเล่า บริษัทเกิดปัญหาอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ ซูซานวาเป็นพ่อของ ชูผงจาน ผู้ก่อตั้งบริษัทผงจาน ตอนที่หนึ่งร้อยสาม ลินอี้ เขาจะช่วยผมยังไง จงจ่าเอ้ย แกน่ะจิตใจดีต่อคนอื่นมากเกินไป นี่อาจจะเป็นจุดเด่นของแก แต่ในทางธุรกิจนะ ถ้าแกดีต่อคนอื่นมากเกินไป มันก็คือเอ็นดู เขาเอ็นเราขาดนั่นเอง จริงกูปากหน้า แกควรจะกำจัดมันตั้งแต่แรกแล้ว แกแต่แกไม่ทำเลย เฮ้อ ผมก็แค่ตัดสินใจอะไรที่ควรดูความสัมพันธ์ของรุ่นพ่อด้วยก็แค่นั้นเอง ก็ดูดิ พ่อของจงกิงกูปังกับคุณพ่อเป็นเพื่อนสนิทกันมากี่ปีแล้ว คุณชูครับ คุณปู่ชู ให้ท่านทำแบบนี้แสดงว่าคุณปู่มีแผนเตรียมไว้แล้ว ท่านเครียดไปก็เปล่าประโยชน์ ผมว่าท่านไปคุยกับหลินอี้เลยดีกว่า เฮ้อ ไม่ต้องเข้าไป คิดว่าเมืองเหยากับเสี่ยวซูคงหลับกันแล้ว โทรไปหาหลินอี้ให้เขามาหาเราที่รถเลย ครับ ทางนี้หลินอี้ ยังไม่หลับอีกอย่างนั้นเหรอ ยังครับ ท่านมีธุระอะไรเร่งด่วนหรือเปล่า มาหาผมถึงดึกดื่นป่านนี้ ท่านชูครับ คือผมไม่ค่อยจะเข้าใจพวกธุรกิจ ท่านต้องการให้ผมไปคุยกับเสี่ยวกวางไปหรือว่า คุยในที่นี้ก็คือ ก็คุยให้ได้ความเฉยๆนะครับ ให้มันรู้ไปเลยว่า อะไรนั่นน่ะ ทำแบบนี้เพื่อ รู้เขารู้เรา รูปร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง มันพักอยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมไปหามันเอง ลินอี้ นายแค่คุยเฉยๆใช่ไหมเนี่ย วางใจเถอะครับ ผมไม่ใช่นักฆ่าที่ไหนหรออ๋ออย่างน้อยตอนนี้ก็ไม่ใช่เลยนะ ลินอี้ เสี่ยกวางไปไม่ใช่คนธรรมดา เขามีบอดี้การ์ดฝีมือดีมากคนหนึ่งโปรดระวังไว้ด้วย ครับ นายเดาไม่ผิด ถึงแม้ผมจะเป็นบอดี้การ์ดของท่านประธานฉู ความสามารถของบอดี้การ์ดเสี่ยกวางไปไม่ต่างกับผมเลย ต่างกันตรงที่มันฝึกกำลังภายใน แต่ผมฝึกด้านกายภาพ แบบนี้นี่เอง เดี๋ยวผมจะระวังตัวให้มากขึ้น ลินอี้ ผมให้เลขา ส่งที่อยู่ของเสี่ยกวางไปเข้าโทรศัพท์ของนายแล้วนะ นายลองเช็คดูสิ ว่าได้ที่อยู่หรือยัง โอเคครับ ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็จะไปเดี๋ยวนี้เลย ตอนที่หนึ่งร้อยสี่พ่อครับโปรดช่วยผมที ผมยังไม่อยากตาย โถลูกพ่อ พ่อสัญญาพ่อจะช่วยลูกออกมาให้ได้อดทนหน่อยนะ Hey Mister Sid I believe you still want me money. If you want your son alive, bring me the fucking money. ฮะ แม่เอ้ย หืม มึงเป็นใครวะ แล้วเข้ามาที่นี่ได้ยังไงกัน แกไม่ต้องรู้หรอกว่าข้าคือใคร ข้ามาที่นี่เพื่อจะมาถามปัญหาหนึ่ง ทำไมตอนประชุมคณะกรรมการ ต้องเข้าข้างจิมกูปังด้วย อ๋อ ชูพงจาน ส่งแกมาที่นี่นี่เอง ไม่ต้องเสียน้ำลายพูดอะไรอีก กลับไปบอกชูพงจานเลยนะ เรื่องนี้ไม่มีอะไรจะอธิบาย ฝึก ชิง ผมพูด ผมว่าพูดจากันดีๆดีกว่า ผมไม่อยากจะทำอะไรที่ร้ายแรงหรอกนะ นี่ นายต้องการอะไร ฝึก ผมมีข้อเสนออยู่สองอย่างให้เลือก ข้อที่หนึ่ง การคัดเลือกท่านประธานคนใหม่ เลือกท่านฉูชะ ไม่มีทาง ไม่มีทางแน่นอน ข้อที่สองก็คือ แกโอนหุ้นของแกมาทั้งหมดมาให้ฉันซะ นี่แกว่าไปแล้วยังไงหรือไง แม่งคิดได้ยังไงกัน เหมือนผมจะได้ยิน คนกำลังขึ้นมาละ บอดี้การ์ดของแกอย่างนั้นเหรอ อีกอย่างเมื่อกี้ นายทำอะไรชัดเจนไปนะ ผมแนะนำให้เอาปุ่มกดฉุกเฉินไว้ ที่พักมือบนเก้าอี้จะดีกว่านะ คุณคิดว่าไง เฮ้อ มาแล้ว ตอนที่หนึ่งร้อยห้าไอ้หนูหาที่ตายสันแล้ว ฟึบ ฟิงตุมเฮ้อ มันอยู่ข้างหลังแก ฟึบ เฮ้อ ปึง คือ ไอ้นี่มันใช่คนหรือเปล่าวะ เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอก จุดหมายก็คือ ตอนนี้นายอยากได้หุ้นหรือว่า ชีวิตกันเล่า จะฉันตายก็ไม่มีวันโอนหุ้นให้แกหรอก โอเค ถ้าหากว่านายยืนหยัดได้แบบนี้ งั้นก็ไปตายซะนะ เดี๋ยวก่อนหุ้นน่ะโอนให้นายได้ แต่ต้องรออีกไม่กี่วันนะ เพราะอะไรกัน รอจินกูปังเป็นประธานก่อน ผมค่อยโอนหุ้นทั้งหมดให้นาย พอถึงเวลานั้นนายจะทำอะไรก็แล้วแต่ ฆ่าฉันเลยก็ได้ หืม สรุปจินกูปังเสนออะไรให้นายกันนะ นายถึงได้แลก ได้กระทั่งชีวิตของตนเอง นั่นก็เพราะว่า เป็นเพราะลูกชายของผมนะสิ มันไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ จากนั้นก็เสพยาเล่นพนันแล้วก็ติดหนี้พวกมาเฟียอย่างมหันต์เลย ถ้าหากไม่มีเงินไปใช้หนี้ ลูกชายฉันจะเป็นศพกลับมาอย่างแน่นอน จินกู้ปังรับปากว่าจะนำตัวลูกชายกลับมาอย่างนั้นเหรอ ไม่แน่นะ นอน มันจะไม่ทำแบบนั้นอย่างแน่นอน ตอนที่หนึ่งร้อยหก เอาเป็นข้อแลกเปลี่ยน นายโอนหุ้นนายมาให้ฉันทั้งหมด เอ๋มีอะไรอีก หุ้นสำคัญกว่าชีวิตลูกของลูกชายนายหรือไงกัน มันไม่อยู่แล้วแต่ว่า นายคิดดูนะ ถ้าหากนายเอาไปใช้ให้พวกมาเฟีย แล้วลูกนายจะกลับมาอย่างปลอดภัยอย่างนั้นเหรอ แหล่งทรัพย์ แหล่งใหญ่ ถ้าหากฉันเป็นพวกมาเฟียก็ไม่ยอมปล่อยไปไม่ง่ายหรอก นายเลือกเองละกัน จะเอาหุ้นหรือว่าชีวิตของลูกชายนายกลับมา หมดเวลา ฉันรับปาก ฉลาดดีที่ที่เบอร์ของฉัน แกส่งข้อมูลลูกชายของแกมาให้ผมนะ แล้วก็พิกัดที่อยู่คร่าวๆ รู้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 อยู่ประมาณ งั้นก็ตกลงตามนี้ ไม่เกินอาทิตย์ นายจะได้เห็นหน้าลูกชายอย่างแน่นอน ฉันไม่ชอบคนเล่นตุกติกอะไรนะ ไม่งั้น ไม่กล้าหรอก ขอเพียงแค่ลูกชายของผมปลอดภัยกลับมา ผมก็ยกให้ทั้งหมดเลย ดีมากงั้นก็ไม่รบกวนละ เดี๋ยวก่อน ฮาฮวางยังมีชีวิตอยู่มะ วางใจเถอะ ดาบของหมอนี่หมัดเดียวไม่ตายหรอ ฮัลโหลท่านจูครับ คุยเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย เสือกว้างไปว่าไงอย่างนั้นเหรอ เพราะว่าลูกชายแก้ก่อเรื่องที่ต่างประเทศ ถ้าหากจินกูปังขึ้นท่านประธานเมื่อไหร่ จะอนุญาตให้แกยืม ทุนไปใช้หนี้ให้ลูกชายของแก ฉะนั้นผมเลยทำข้อตกลงกับมันว่า ผมจะไปรับลูกชายมันกลับมา มันจะโอนหุ้นทั้งหมดของมันให้กับผม ออกนอกประเทศประเทศไหนนะ ชื่อว่าน้ำมนต์สีฟ้าประเทศเล็กๆในออสเตรเลีย พวกมาเฟียแถวนั้นไม่ธรรมดาเลยนะ มันเหมือนกับพวกกระจอกในประเทศ ทำอะไรก็ระวังตัวให้ดีด้วย ท่านชูครับ ที่จริงพวกนี้ผมไม่เคยกังวลไปเลยนะครับ โอเค แต่ก็ระวังให้มากนะ ช่วยไม่ได้ ก็ไม่ต้องฝืน ความปลอดภัยนายยังไงก็ต้องมาก่อน แน่นอนครับ จะไปประเทศไหนก็บอกกับคุณฝูเลยนะ เขาจะจัดการเรื่องวีซ่าและตั๋วเครื่องบินครับงั้นก็แค่นี้ก่อนนะครับ ลูกพี่มาได้อย่างนั้นเหรออืม morning ลูกพี่ครับผมมีอะไรจะปรึกษาหน่อยอะ หืม สุดสัปดาห์หน้าวันเกิดปู่ของผมนะ ผมกำลังจะคิดว่าจะพาหลานเฟินไปด้วยดีมะ พาหลานเฟินไปเจอกับเจ้าหมีนายแน่ใจอย่างนั้นเหรอ ปล่อยให้ยืดยาวก็ไม่ดี แต่ถ้าหาก ไว้ป่านนี้จะเป็นการทำร้ายจิตใจกันซ้ำซ้อนอีก ทางที่ดีนายควรจะถามหลานเฟินดูนะ ครับผมถามแน่นอน ถ้าหากว่าหลานเฟินตกลง ลูกพี่พอจะร่วมแจมกับผมด้วยไหมครับ ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ด นักเรียนคะ ให้เปิดหนังสือไปที่หน้าร้อยห้าวันนี้เราจะเรียน หืม เรนอี้ตระกูลเหลียวพร้อมโอนแล้วนะ สิบล้าน เราพร้อมเมื่อไหร่จะโอนเลย โอเคครับ ฝากบอกเขาด้วยนะ หลังผมเลิกเรียนให้มาที่บ้านคุณกวนเลย ลินอี้เข้ามาก่อน ผู้เฒ่าเหลียวรออยู่ข้างในละ โอเคครับ พ่อหนุ่มลำบากมากละ เจ้าหลิวไม่ต้องเกรงใจไปหรอก เราเข้าห้องข้างในก่อน ผมจะเริ่มละ เรนอี้คือว่าเงินที่ตกลงกันไว้ คุณปู่กวน หรือว่าโอนเข้าบัญชีคุณปู่ก่อนแล้ว โอนให้ผมก่อน เออ ก็ได้ครับ งั้นผมจะโอนเดี๋ยวนี้ครับ ไว้ก่อนก็ได้ เรารักษากันก่อนดีกว่า ท่านผู้เฒ่าหลิว เดี๋ยวกรุณาถอดเสื้อแล้วนอนลงไปด้วยนะครับ อืม ลินอี้ เข็มเงิน ครับ ผู้เฒ่าหลิวปล่อยวางสบายๆไม่ต้องเก่งนะครับ ฟฟฟฟฟฟฟเฮ้อเร็วจริง ดินน้ำลมไฟธาตุทั้งสี่ เปิดให้หมดทุกทาง ท่านเจียว เฮ้อ สุดสุดยอด โห เข็มที่ฝังเข้าไป เต้นเองได้ด้วย การฝังเข็มแบบนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย ท่านเจียวเป็นยังไงบ้าง ไปได้สวยเลย ถึงแม้ระดับกำลังภายในของแกจะรักษาหมอนี่ไม่ได้ แต่อยู่ต่อได้สิบปีชิวๆอยู่แล้ว อะไรนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องมีการกินยาหลังการรักษาเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย ตอนที่หนึ่งร้อยแปด พ่อครับรู้สึกยังไงบ้าง เออรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย แต่ทำไมร่างกายถึงเต็มไปด้วยน้ำมันสีแปลกๆกัน ขับพิษออกจากกระดูกนะ ใช้การฝังเข็มขับพิษอยู่ในร่างกายออกมา แล้วยังก่อ ให้เกิดการสร้างกล้ามเนื้อและซ่อมแซมกระดูกที่เสื่อมสภาพไป วิชานี้หายไปนับพันปียังมีหลงเหลืออยู่อีก ท่านเจียวอ๋อก็ตอนนายกำลังแผ่ภายในเข้าสู่ร่างของหมอนั่น ก็เกิดการขับพิษเป็นเรื่องธรรมดา ไอหมอนี่คงจะอยู่ได้มากกว่าสิบปีอย่างแน่นอน แต่หลังจากสิบปีผ่านไปก็คงต้องฝังใหม่อีกรอบ ไอหมอนี่ มีข่าวดีและข่าวร้าย น่าอยากจะฟังข่าวอะไรก่อน หืมงั้นก็ข่าวร้ายก่อนก็แล้วกัน ข่าวร้ายก็คือหลังจากผ่านไปสิบปี พวกคุณยังต้องเตรียมเงินก้อนโตไว้อีกนะ เฮ้ยนายหมายถึง เหมือนผู้เจ้าหลิวจะสามารถอยู่ได้เกินกว่าสิบปีแล้ว แต่หลังจากสิบปีให้หลังต้องหาผมรักษาใหม่นะ เออ งั้นก็ข่าว เออ งั้นข่าวดีก็คือ เฮ้ ข่าวดีช่างประเสริฐยิ่งนะ หมอหลิน คุณคือผู้มีพระคุณของตระกูลเราเลยรู้ไหม โอเค โอเค ผมรู้สึกเพลีย ขอพักผ่อนสักครู่นะ ครับครับครับ พ่อ งั้นเราไอของเล่นนี่นะ ไม่ต้องการมาอีกต่อไปแล้ว โอ้คุณหมอหลินพักผ่อนให้เต็มที่นะครับ ครับ ค่อยๆนะครับ เด็กน้อย เกินไปละ นายนะ ผมทำไมอย่างนั้นเหรอ รักษาก็ไม่หายขาด สิบปีให้หลังต้องเสียเงินก้อนโตอีก สุดท้ายยังเป็นผู้มีพระคุณอีก เออ งั้นจะให้ผมพูดอะไรกันเล่า ให้ผมบอกว่ารักษาไม่หายอย่างนั้นเหรอ แต่ก็โอเคแล้วแหละ ถ้าหากเป็นอาจารย์ของข้าเชื่อดิ อาจารย์ของข้าคงจะเก็บค่าขับพิษในกระดูกเพิ่มอย่างแน่นอน <laughs> ลินอี้ลงมาได้เวลาพอดีเป๊ะเลย ลินอี้กำลังกินข้าว ว่าจะให้ลินหลานไปเรียกพอดี ตอนที่หนึ่งร้อยเก้า คุณฝูครับ วีซ่ากับตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยไหม เรียบร้อย ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านแล้ว คุณ ผมอยู่ที่บ้านคุณหนู ลินอี้ล่ะ ผมเพิ่งทำธุระเสร็จกำลังมุ่งหน้าไปบ้านคุณหนู โอเค งั้นผมจะรอคุณ คุณหลินครับ ใส่เสื้อผ้าแบบนี้เกรงว่าจะทำอะไรที่เมืองนั้นไม่สะดวก ผมเลยไปหาชุดที่เหมาะสมกับแถวนั้นมาให้คุณนะครับ โอ้โหพอดีเป๊ะเลย ลินอี้ นายจะไปนานแค่ไหนกัน น่าจะประมาณ สองถึงสาม วัน แล้วเรื่องในโรงเรียนแล้ว อ๋อใช่กับเริ่มไปเลย เดี๋ยวผมจะหาฝ่ายปกครองตอนนี้เลยดีกว่า เอ๊ะ ตอนนี้เลยอย่างนั้นเหรอ ทันดา ยิงกริง เฮ้ย แม่งเอ้ย ไอเวนี่ โทรมาเวลาแบบนี้ตลอดเลย ก็ทิ้งไปเลยดิคะท่าน ก็ทิ้งไปได้ด้วยล่ะดี ฮัลโหลนักเรียนหลิน ฝ่ายปกครองหวัง ผมมีธุระต้องลาประมาณ สองถึงสาม วันได้ไหมครับ โอเค ไม่มีปัญหา ขอบคุณครับ เรียบร้อย คุณฝูครับ รบกวนไปส่งที่สนามบินทีนะครับ เอ๊ะ คุณไม่มีสัมภาระอย่างนั้นเหรอ ไปแค่สองวันเอง ไม่ต้องเอาอะไรไปหรอก นี่มือถือยังไม่อยากจะพกเลย เคนั้นไปกันเลย ฟิล หือ หวังเซียวเหยียน น นายคือ ผมไงหลินอี้ ทำไมมาอยู่ที่นี่ได้กันเล่า กระเป๋าล่ะ เดี๋ยวผมช่วยเก็บให้ ก็ขอบคุณค่ะ ครั้งก่อนที่ตลาดต้องขอบคุณนายอีกครั้งนะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า จะว่าไปเธอเองก็เคยช่วยฉันอยู่บนรถไฟนี้ อ๋อจำได้แล้ว ครั้งนั้นนายแกล้งโง่ใช่ไหม อ๋อผมไม่ได้พกโทรศัพท์มาเลย เธอเอาโทรศัพท์เธอมาเดี๋ยวผมส่งเบอร์ให้ อืม นี่นายก็ไปเยี่ยนจริงเหรอ อ๋อเปล่า ผมแค่ไปเปลี่ยนเครื่องนะ คือฉันกำลังจะไปทำธุระของครอบครัวนะ อ๋อ ตอนที่หนึ่งร้อยสิบ บ้านเธออยู่ เยี่ยนจริงอย่างนั้นเหรอ อ้อบ้านของคุณตานะ คุณตาเพิ่งเสียไป หนูกำลังจะไปร่วมงานศพนะ อ๋อ มีพบมีจาก อืมแต่ทำไมแค่คนเดียวล่ะ คนอื่นไปไหนกันหมด พวกเขาไปกันก่อนแล้วละ ที่จริงหนูกับคุณตาความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีกันนะ คุณตากับคุณปู่ พวกท่านเป็นศัตรูกันนะ แต่หลังจากที่แม่แต่งงานกับคุณพ่อ ก็ย้ายมาที่นี่เลย พูดได้ว่าหนูไม่เคยเห็นหน้าคุณตาเลย จะยังไงก็ช่าง เธอต้องกลับไปร่วมงานให้ได้ ผมเสียใจด้วยนะครับ เธอไม่ต้องบอกฉันหรอก ฉันไม่เป็นไรจริงๆ หลังจากที่คุณตาเสีย พวกนานาอาอาก็แย่งสมบัติกัน ศพนี่ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลย ไม่มีใครจัดการ ก็มีแค่พ่อกับแม่ ฉันที่ไปจัดงานศพให้ท่าน โอ้ขอโทษนะ นี่มันเดรัจฉานชัดๆ เฮ้ยขอโทษด้วยนะ พูดแต่เรื่องเศร้าเสียบรรยากาศหมดเลย ฮ่าฮ่าฮ่าธรรมดานะครับ ทุกครอบครัวย่อมมีปัญหาภายในอยู่แล้ว เรื่องแบบนี้ต้องทำใจ ใช่ใช่ต้องทำใจให้ได้ ลินอี้ไปก่อนนะ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ นายก็เช่นกัน ครับดูแลตัวเองด้วยนะ นายก็เช่นกัน ฟึมบลูเท้าน้ำบนสีฟ้า บลูเท้าเฮ้ยชัวร์นายแน่ใจนะ ใช่ โอเค งั้นขอให้โชคดี ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมได้ดิ รู้จักแก๊งมาเฟียน้ำวนไหมฮะถามเพื่อ ตัดจบแบบหน้าด้านๆ